ทาสีแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ทาสีให้ขา้าวันต้นไม้ของสาวนองไข่นะคะสีสีเป็นสีนี่้มือสุภาพ ใบกำลังขึ้นงามๆเลยนะคะนี่ดูองุ่นนะคะต้นองุ่นกำลังขึ้นนะคะดูไมาปะก่นค่อย